Here we go Arsenal ปิดดีลคว้าตัวเปโดร อินคาปิเย่กองหลังชาวเอกวาดอร์ของสโมสรไบเออร์เลเวอร์เซนมาร่วมทีมได้สำเร็จแล้วนะครับ โดยนักเตะวัย 23 ปีคนนี้นั้นจะเข้ามาตรวจร่างกายกับ Arsenal ในสุดสัปดาห์นี้ จะมีการเซ็นสัญญาและก็มีการเปิดตัวกันต่อไปนะครับ ก็คาดกันว่าน่าจะทันก่อนที่ตลาดนักเตะจะปิดในวันที่ 1 กันยายนนั่นเองนะครับ รายงานจากโรมาโนระบุเพิ่มเติมนะครับว่าการย้ายทีมของนักเตะวัย 23 ปีคนนี้นั้นเนี่ยก็มาจากความต้องการในการที่จะเล่นกับอาร์เซนอลแบบเต็ม 100% เลยนะครับ โดยก่อนหน้านี้ก็มีสเปอร์ที่แสดงความสนใจ แล้วก็พยายามได้ยื่นข้อเสนอกับการยืมตัวพร้อมกับใส่ออปชั่นซื้อขายขาดเหมือนกัน สุดท้ายนะครับเมื่ออาร์เซนอลแสดงความประสงค์ว่าต้องการได้นักเตะนะครับนักเตะเองก็แจ้งทางฝั่งของสโมสรว่าเขานั้นโฟกัสกับการย้ายมาที่อาร์เซนอลเป็นอันดับแรกด้วย แล้วก็บอกกับห้างขายยานะครับว่าให้พูดคุยเรื่องของค่าตัวให้สมเหตุสมผลครับเพราะว่ามันไม่ควรจะถูกเรียกไปถึง 60 ล้านยูโรนะครับผมสุดท้ายดีลนี้เนี่ยก็สามารถตกลงกันได้ โดยที่ตัวของเอ็นคาปิเย่กับเอเย่นนะครับผมปฏิเสธที่จะรับส่วนแบ่งในการย้ายทีมจำนวน 10% นะครับทำให้ดีลนี้นะครับสามารถหาข้อตกลงกันได้ครับรายละเอียดตรงนี้ครับโรมาโนก็รายงานว่าค่ายืมตัวจะเป็นอยู่ที่ 6 ล้านยูโร แล้วก็ออปชันในการซื้อขายในปีหน้าก็จะเป็น 46 ล้านยูโร รวมก็จะเป็น 52 ล้านยูโรนะครับและทำให้อาร์เซนอลประหยัดงบในการใช้จ่ายไปทั้งหมดด้วยกัน 8 ล้านยูโร จากการที่ทั้งนักเตะกับเอเย่นนะครับปฏิเสธที่จะรับส่วนแบ่งนั่นเอง นอกจากนี้แล้วนะครับก็จะมีส่วนแบ่งที่ต้องให้สโมสรเดิม ซึ่งอันนี้ก็คงจะไม่เกี่ยวกับอาร์เซนอลกันแต่อย่างใดอย่างน้อยสิ่งที่ได้เห็นจากดีลนี้ก็คือว่านักเตะนั้นมีความต้องการเป็นอย่างมากกับการที่จะเล่นให้กับอาร์เซนอลถึงขั้นพูดคุยกับเอเย่นด้วยนะครับว่าเราจะไม่รับส่วนแบ่งตรงนี้เพื่อที่จะย้ายไปที่อาร์เซนอลมากกว่านะครับซึ่งก็จะมีความคล้ายคลึงกันกับดีลของวิกตอร์ ยูเกเรสที่ก็มุ่งมั่นกับการมาเล่นให้กับอาร์เซนอลถึงขั้นที่ไม่รับโบนัสนะครับแล้วก็รวมไปถึงกับเอเย่นปฏิเสธที่จะรับส่วนแบ่งนั่นเองนะครับนี่ก็คือถือเป็นเรื่องดีของอาร์เซนอลมากๆครับเพราะว่ามันไม่ใช่แค่เรื่องของการประหยัดงบประมาณในการเสริมทัพนักเตะนะครับแต่ว่าเป็นการสะท้อนให้เห็นแล้วว่าในปัจจุบันนะครับอาร์เซนอลถือว่าเป็นสโมสรที่มีความ popular ในบรรดานักเตะในรุ่นใหม่ๆกันเป็นอย่างมากครับทั้งในเรื่องของโปรเจกต์ที่ดูแล้วนะครับมีโอกาสที่จะประสบความสำเร็จในระยะยาวรวมไปถึงเรื่องของชื่อเสียงของทีมนะครับเรื่องเกี่ยวกับ commercial เรื่องเกี่ยวกับรายได้ก็จะดีมากขึ้นนะครับแต่ว่ายิ่งคว้าแชมป์ประสบความสำเร็จเท่าไหร่นะครับก็จะเป็นการสร้างประวัติศาสตร์เป็นเกียรติกับอาชีพในการค้าแข้งของพวกเขาเองนะครับแล้วที่สำคัญก็คือมันไปตรงกับสิ่งที่มิเกล อาร์เตต้าพูดตั้งแต่แรกๆนะครับว่าการที่จะซื้อนักเตะคนใดคนหนึ่งเข้ามาสู่สโมสรนั้น พวกเขาจำเป็นต้องดูเป็นอันดับแรกว่านักเตะคนนั้นเนี่ยมีความมุ่งมั่นขนาดไหนกับทีม พวกเขารู้จักประวัติศาสตร์ของอาร์เซนอลขนาดไหน แล้วก็พวกเขานั้นมีความภูมิใจกับการเป็นปืนใหญ่มากแค่ไหนนะครับอันนี้ก็เป็นนักเตะรายที่ 8 ของปืนใหญ่ไปเรียบร้อยในซัมเมอร์นี้นะครับซึ่งก็ถือว่าเป็นเรื่องที่ยอดเยี่ยมในการซื้อขาย แล้วก็ที่สำคัญก็คือว่าเรามีนักเตะที่ต้องการย้ายไปเล่นกับสโมสร พร้อมกับมีใจที่ต้องการอยากที่จะลงสนามให้กับทีมจริงๆครับ